เมนูนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นนักกีฬา เหมาะสำหรับคนที่ป่วย เป็นโรคร้ายแรง โดยเฉพาะโรคมะเร็งหัวใจเบาหวาน ช่วยลดน้ำตาลได้ดีมาก วันนี้มาเผยสูตรแกงเผ็ดถั่วแดงเป็นสูตรกันตายของตัวเองเลยนะครับ เพราะว่าต้องมีอันนี้เนี่ยอยู่ในตู้เย็นทุกวัน ถ้าเกิดไม่มีจะรู้สึกว่าตัวเองขาดโปรตีน มีงานวิจัยเยอะมากว่าถั่วเป็นอาหารเดียวที่เขาพิสูจน์แล้วว่าสามารถทำให้ท่านผู้ชมอายุยืนขึ้นได้ ในประชากรที่อายุยืนมากที่สุดในโลก กลุ่ม Blue Zone เขาจะกินถั่วเปลือกอ่อนนะครับ ไม่ได้พูดถึงถั่วเปลือกแข็ง ไม่ใช่ถั่วลิสงนะครับ แล้ววันนี้เรามาใช้ Red Beans แกงเผ็ดถั่วแดง ไม่ใช่ Red Beans ธรรมดาต้องเป็น Red Beans ถั่วแดงเล็กด้วยนะครับ ถั่ว Azuki Beans เป็นเมนูที่ถูกปากโค้ชแบงค์มาก ทำง่ายมากและที่สำคัญต้านมะเร็งได้ดีสุดๆเลย ทำไมถึงต้านมะเร็ง เพราะว่าไอ้ถั่วแดงเนี่ยมี antioxidant สูง โปรตีนสูง ไฟเบอร์สูงมาก แล้วท่านผู้ชมครับ เราจะมีกระเทียมสด หอมแดงพริกอยู่ในนี้ด้วยหนำซ้ำยังมีมาไม้ด้วยนะครับ มาไม้เหมาะสำหรับคนที่เป็นโลหิตจางมากๆเลย ใส่เกลือดำแล้วก็นมอัลมอนด์ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เราจะใช้ถั่วแดงนะครับ วันนี้เนี่ยใช้ถึงครึ่งโลเลย นั่นก็คือ 500 กรัม ทำไมใช้ถึงขนาดนั้นเลย เพราะว่าเมนูนี้สามารถเก็บไว้ได้ 3-4 วันเลยในตู้เย็น ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะทำทีเดียวมีอาหารเอาไว้กิน ใครสนใจกำลังทำ batch cooking อยู่นะครับ อันนี้เหมาะมากๆ ท่านผู้ชมแพ็คเอาไว้ใน Tupperware หลาย ๆ อัน ทานเป็นมื้อๆได้เลยนะครับ ใช้ถั่วแดง 500 กรัมที่ต้มเสร็จแล้ว เอาน้ำออกเรียบร้อยแล้ว มาใส่ในนี้เลย อันนี้ไม่ใช่ว่าจะต้มอีกนะครับ เพราะว่าเราใช้ของเยอะขนาดนี้ วันนี้เนี่ยถ้าเกิดทานทีเดียวสามารถทานได้ 8-10 คนเลยนะ แต่ว่าจะทำให้ท่านผู้ชมดู มันไม่เหมาะกับการเป็น mixing bowl ของเราวันนี้ เพราะว่าส่วนผสมเราเยอะมาก ก็เลยเอาหม้อมาเป็น mixing bowl แทน ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีหม้อใหญ่ ๆ เอามาเลย เอามาเป็น mixing bowl เป็นภาษาไทยเรียกว่าถ้วยผสม เราใช้หม้อแทนถ้วยผสมกันวันนี้ กระเทียมพริกขี้หนูสวน แล้วก็หอมแดงรวมกัน 150 กรัม ใส่ลงไปเลยนะครับ ท่านผู้ชมชอบเผ็ดแค่ไหน เผ็ดมากใส่พริกเยอะ เผ็ดน้อยใส่พริกน้อย กระเทียมกับหอมแดงเท่ากันนะครับ รวมกัน 150 กรัม ใส่เข้าไป ผงเห็ดอันนี้ก็จะทำให้รสชาติอูมามิมากขึ้น 1 ช้อนโต๊ะพอครับ เป็นผงปรุงรสที่ไม่มี MSG โมโนโซเดียมกลูตาเมต เกลือดำครึ่งช้อนชาก่อน เวลาท่านผู้ชมใช้ช้อนตวงแบบนี้เนี่ยจะต้องปาดนะ อย่าให้พูนนะครับ มันจะเยอะเกิน พริกไทย 1 ช้อนชา ใส่เยอะเลยนะครับ พริกไทยเพราะว่าเราต้องการความหอมของพริกไทยขอให้เป็นพริกไทยที่เกรดดีพริกไทยดำนะจะช่วยต้านมะเร็งให้ท่านผู้ชมได้แล้วก็วันนี้เราจะใช้นมอัลมอนด์โค้ชแบงค์คะหนูไม่มีนมอัลมอนด์แน่นอนเลยค่ะไม่รู้จะหาซื้อที่ไหนก็สามารถใช้กะทิได้นะครับเป็นกะทิกล่องก็ได้หรืออะไรก็ได้แต่วันนี้เราได้นมอัลมอนด์มา1/4ถ้วยตวงพอ นี่นมอัลมอนด์ของเรา แล้วก็สุดท้ายที่จะต้านมะเร็งต่อไปก็คือมาไมต์อันนี้จะให้ความเค็มนะท่านผู้ชมถ้าเกิดเราไม่ใช้มาไมต์หรือท่านผู้ชมไม่มีเนี่ยก็ควรที่จะใส่เกลือดำเข้าไปเพิ่มนะครับเดี๋ยวรสชาติมันจะไม่ถึงท่านผู้ชมจะตักมาไมต์ยังไงมันค่อนข้างใช้ยากนิดนึงเนี่ยครับมันจะเหนียวเหนียวเป็นกะปิอย่างนี้นะครับถ้าเกิดใช้ช้อนเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยลงมาเราก็เลยจะใช้ตะเกียบประมาณ1ตะเกียบ ครึ่งช้อนชา แล้วก็วนลงไป ก็จะ รวมกันเป็นเนื้อเดียว ใช้ไม้พายนะคนเอาให้มันเข้ากันมากที่สุดเลยอันนี้เป็นแกงถั่วรวมสมุนไพรเลยก็ว่าได้สมุนไพรต้านมะเร็งต้านมะเร็งสุดๆใครที่เป็นมะเร็งอยู่ไม่กินกระเทียมไม่ได้นะครับแล้วขอให้เป็นกระเทียมสดด้วยโค้ชแบงค์ครับมีเทคนิคต้มถั่วแดงให้มันสุกเร็วๆไหมครับมีเทคนิคก็คือว่าท่านผู้ชมแช่น้ำก่อน 6-8 ชั่วโมงท่านผู้ชมก็ไม่ต้องต้มนานเกินไปแล้วถ้าเกิดไม่แช่เนี่ยอาจจะต้องต้มถึง60นาทีเลยแต่ถ้าเกิดแช่เนี่ยท่านผู้ชมต้มประมาณ40นาทีก็พอแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดใครมีหม้อความดันยิ่งจะเร็วเข้าไปใหญ่ก็จะได้ประมาณ30นาทีนี้ก็สุกแล้วสำหรับคนที่มีหม้อความดันมาไม้เนี่ยมันจะได้อะไรท่านผู้ชมจะได้วิตามิน B รวมจากมาไม้มากๆเลยนะครับ โอเคเลยเป็นอาหารกันตายของโค้ชแบงค์เต็มไปด้วยสารพฤกษาโปรตีนไฟเบอร์แล้วที่สำคัญไปเลี้ยงแบคทีเรียอัศวินด้วยถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะภูมิคุ้มกันแข็งแรงต้านมะเร็งได้ต้านโควิดได้ต้องเมนูนี้เลยแกงเผ็ดถั่วแดงเดี๋ยวเราจะมาใส่ถ้วยกันเอาถ้วยนี้เลย นี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นนักกีฬาเหมาะสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคร้ายแรงโดยเฉพาะโรคมะเร็งหัวใจเบาหวานช่วยลดน้ำตาลได้ดีมากมีงานวิจัยเยอะแล้วนะครับว่าถั่วแดงเนี่ยช่วยลดเบาหวานลดน้ำตาลให้ท่านผู้ชมได้ดี มากๆเลย และไม่ใช่แค่นั้นหอมแดงก็ช่วยลดน้ำตาลอีกครับ ไม่มีอะไรที่ทำให้ท่านผู้ชมสุขภาพเสียเลย เราไม่ใช้ผงชูรส แต่รับรองว่ารสชาตินัวถูกปากท่านผู้ชมแน่นอน กับเมนูแกงเผ็ดถั่วแดงในช่วง Coach Bank Variety ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันในช่วงหน้า Coach Bank Market มีผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่คัดสรรด้วยตัวผมเองแล้ว มาแนะนำท่านผู้ชมแน่นอนครับ